วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับน้องระพีกันอีกแล้วนะคะพี่ๆนะ มาพบกันอีกตามเคยเลยนะคะ วันนี้มาใน EP 164 นะคะพี่ๆนะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ ส่งฟรีส่งด่วนมีเก็บปลายทางนะคะพี่ๆเช้าวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 8 พฤษภาคมนะคะปี 68 นะคะ มาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมเลยนะคะ สแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือนะคะจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 นะคะพี่ๆช่องน้องระพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านตลอดเลยนะคะพี่ๆนะ และฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องระพีกันด้วยนะคะ น้องระพีนะคะจะได้มีกำลังใจนะคะ มาอัดคลิปหรือว่าจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอีกนะคะ สามารถแคปหน้าจอหรือจดเบอร์โทรศัพท์น้องระพีไว้ได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้ก็มีมาให้พี่ๆชมประมาณ 30 รายการเลยนะคะ พี่ๆถูกใจชอบใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่1พระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆพระบ้านๆเลยนะคะ สวยๆแจ่มๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆถูกใจชื่นชอบรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะ ไปต่อกันที่รายการที่3เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่3นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4ก็จะเป็นพระนางพญารายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระนางพญานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะ ต่อกันที่รายการที่6นะคะพี่ๆรายการที่6ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆช่องน้องและพี่สวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ จะส่งให้ทุกวันด้วยนะคะพี่ๆจะส่งให้ทุกวันเลยนะ ยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็น เตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆคมๆเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะจัดโปรโมชั่นราคา300 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะพี่นะ ชื่นชอบถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรมาหาน้องละพีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะรายการที่8ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องให้น้องละพีกันด้วยนะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะพี่ๆต้องกดเลยนะเพราะน้องจะมาจัดโปรโมชั่นให้อีกเรื่อยๆเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่9นะคะเป็นสังฆจายนะคะ เป็นรูปหล่อสังฆจายนะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้เป็น EP 164นะคะพี่ๆถูกใจชอบใจรายการไหนนะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการเข้ามาหาน้องได้เลยนะ เดี๋ยวน้องจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้พี่ๆรับชมนะคะไปต่อกันที่รายการที่10เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกนะด้านในจะมี ลวด ไว้อย่างนี้นะคะพี่ๆเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ พระเก่าๆเลยนะรายการที่10นะคะไปต่อกันที่รายการที่11เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะพี่ๆองค์นี้สวยมากเลยนะคะพี่ๆนะพระสมเด็จสวยมากเลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่11นะคะเลี่ยมตลับมาให้พี่ๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่11นะคะไปต่อกันที่รายการที่12เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆรายการที่12เป็นรายการที่12เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะรายการไหนไวไปเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะพระปิดตารายการที่12นะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะรายการที่13นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่13นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ น้องจัดโปรองค์ละ300นะคะ พี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะ หรือทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นรายการที่15นะคะ เป็นรายการที่15นะคะ พี่ๆนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่16นะคะ รายการที่16ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะ แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังเป็นจานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ มีจานด้านหลังด้วยนะคะพระปิดตารายการที่16นะคะพี่ๆนะ น้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ส่งเป็น EMS ไปเป็นไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆเป็นไปรษณีย์ไทยแบบ EMS กันเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะ รายการที่17ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่17นะคะ เป็นรายการที่17นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะ รายการที่18เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะ รายการที่17เอ้ย รายการที่18ค่ะพี่ๆขออภัยด้วยค่ะ พระสมเด็จนี้เป็นรายการที่18นะคะ พระสมเด็จรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ อยากชมรูปภาพรายการไหนพี่ๆแอดไลน์มาหาน้องละพีนะคะ แอดไลน์แล้วก็แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะ เดี๋ยวน้องจะส่งรูปภาพให้พี่ๆชมเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆต้องจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามาทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่20นะคะ พี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ พระสวยๆเก่าๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นนะคะ หาพระเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆรับชมนะ รายการนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่20นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่21นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกรรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะ รายการที่21นะคะ พี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่22นะคะรายการที่22ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจชอบใจนะคะรายการนี้เป็นรายการที่22นะคะ ประมาณนี้นะ ไปต่อกันที่รายการที่23นะคะรายการที่23นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะเป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อเก่านะคะ นี่นะคะเก่ามากเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่23นะ องค์ละ300บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ น้องจัดโปรให้นะคะรายการละ300บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆไม่ว่าพี่จะรับกี่รายการนะคะน้องก็จะส่งให้ฟรีนะ ไปต่อกันที่รายการที่24ค่ะรายการที่24ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไว้ไปแอดไลน์มาขอภาพชมกันได้เลยนะ แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่24นะคะ เป็น EP 164นะคะ164นะไปต่อกันที่รายการที่25นะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตารายการที่25นะคะ เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะคะพระปิดตานะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่26เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่26นะคะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่26นะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่27นะคะรายการที่27ก็จะเป็นรูปหล่อรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่27นะคะ จัดโปรให้ทุกรายการเลยนะคะองค์ละ300บาทนะ ส่งฟรีส่งด่วนให้อีกนะคะพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะรายการที่27นะไปต่อกันที่รายการที่28นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่28นะคะ สวยๆทุกรายการนะคะพี่ๆส่งตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่29นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะเนื้อพระเก่าๆสวยๆเลยนะคะเป็นรายการที่29นะ แล้วก็รายการสุดท้ายนะคะของ EP 164เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ ทั้งหมด 30 รายการก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยๆ เก่าๆ แจ่มๆ ทุกองค์นะคะพี่ๆนะ ถูกใจชื่นชอบกี่รายการพี่ๆทักพี่ๆโทรเข้ามาหาน้องระพีกันได้เลยนะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันนะพี่นะ น้องจะส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อสนใจก็สแกน QR code นะคะ หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะพี่ๆนะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ แอดไลน์กับโทรมาปิดเลยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝาก EP 164 ของวันที่ 8 ด้วยนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP ใหม่ EP หน้านะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ